ต้มกบบ้านเฮาจะเบ้เปิ้ลมึงดูฮะ
นี่เจียว
ใช่ไหมโอ้ ยังบ่ได้เดือดบ่
ก็ย่างก็เดือดแล้วทีมลงมันก็ใช่
อืมต้มเจียวบ่
บ่บ่ ต้มแล้วก็ต้มเจียวอะไรเจ๊จำ
บ่ บ่ได้เจียวจากตัวบ่ เจียวแน่จากตัว
ต้มตัวตุ่ม
เบ๊ะมัน
ไม่ยามอันนั้นมันสิ
ต้มกบสุกแล้วบ่นี่เปื่อยแล้วบ่นี่
มันก็สิเปิดแล้วเนาะ
บ่ จี้
ก็สิเจียวเดี๋ยวคือมันก็สิเจียวนี่
บ่ เจียวกบแล้วก็ต้มกบ
หน่อไม้มันสิต้มสมอนหนึ่ง หม้อหนึ่งก็คือ บ่ใหญ่ว่ะ
อ่า มันสิหอมบ่
เอาเจียวจ้ำ
เนี่ยเอา จำล่ะ จะได้สากกระเบือ นี่เนี่ยทางใต้นี่ เอาตามตามแจ้ว
จำเละแล้วมันบ่เจ็บ
ตำแจ่ว กินกับกบ ตักกบแจ่วบ่เบะ
เจ็บเลย
ต้มแน่เนาะสดน้ำแน่เอาพอละ จัดการ แจ่วกบ
เปิดให้นักเรียน กินข้าวเลย
อ๋อ
ทำไมเนี่ยนะ
เอาหยัง ข้าวใหม่บ่
ใส่หลาย
ใส่ข้าวใหม่มันยังหอม แจ่วแบบบานๆเลย <laughs> แจ่วกบ
เจ็บจากตู้
สองพ่อ
สองตัว
อืม สองหรือสามเนี่ยเบ๊ะ
เฮ้ย
เอาอีก
ไปจำเจียวนำผมว่า
เออมันกินคักแท้ แจ่วกบแบบบ้านๆนะครับ บ้านนอกเฮา เนี่ย
จำเลขแต่บ่แต่มุนแต่บ่
บ่มุนแล้วธรรมดา อ้อ
สิได้โนบ่บ่จักโนบ่โนแล้ว
<laughs>
สิค้างหม้อนี่
บ่ค้างอยู่สั่งอีก
เอาก็ต้มหน่อไม้ให้ซะ
โอ้
ต้มต้มบ่หน่อไม้
ต้มแล้วเนาะ
แซ่บอยู่
ในการบัด
โอ้ยจาง
เอาอยู่ว่าน้ำปลา
จาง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 
ไปบ่ถ้วยเบ๊ะ ถ้วยถ้วยหรือจาน เอาจานนี่ละ ถ้วยบ่มี
เค็มจังเลยใส่มือแล้ว
บ่ เอาที่ <laughs> เจียวกบบานๆ
เอา ไปนี่ ตอนนี้
ใส่ใส่ โอ้เอาไปทีละน้อย
มันก็เทน่าเอาก้านสักอันนะ มันบ่ความดอก
แม่นบ่ ความไม่ไม่ได้กิน
ความกระยา
แล้วล่ะบัดนี้ แจ่วกบ กับต้มกบ ฝีมือ นางเบะเพิ่น เอา ยอด แจ่วเลยบัด เอาเลี้ยวละบัด ลองมึงดู อืม ในการ อืม ต้มกบ น้ำเจียว ผักกระโดดน้ำ ผักยังนี่ ผักยังนี่เบะ อืม อืมกับข้าวมันข้าวเหนียวมัน มาเบะกินอยู่บ่ อืม เจียวกบบ้านเฮา อืม เจียวกบน้อย อาหารคนอีสานบ้านเฮาเลย แจ่วกบ <laughs>